สวัสดีครับ ผมช่องไอป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่วันนี้จะมารีวิวเทป สาม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ สาม เอ็ม หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ถูกมากเลยนะครับ ความใหญ่นะครับประมาณนี้เนาะ มุนเบลเลอร์เลยไม่กี่บาทเอง ตัวเนื้อนี่ก็โอเคนะครับ นี่เนาะ ชัดๆนะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อกดสั่งในตะกร้าในคลิปนะครับ หรือว่าซ้ายมือในคลิปเนาะดูที่ผลิตภัณฑ์เนาะ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ